โอ้โห พี่น้องฮะดูใบไม้ของ ของเราฮะ สวยงามจริงฮะเป็นสีเหลืองทองฮะ สวยมากๆเลย เราไม่ค่อยจะได้เห็นใบไม้ที่มันสวยอย่างนี้ฮะ อันนี้คือแก้วเจ้าจอมครับผม เป็นไม้ที่ปลูกไว้กลางแดดแล้วมันก็ จะออกเป็นสีแบบนี้ฮะ ดูฮะสวยสุดๆเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ประดับในสวนของเรานะ อันนี้คือแก้วเจ้าจอมครับผม ก็ถือว่าเป็น ไม้ประดับที่เป็นไม้มงคลนะนิยมปลูกไว้ตามสวนของโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลของเราเนี่ยปลูกเอาไว้โอ้โห สวยงามมากๆก็ถือว่าเป็นไม้ที่นำเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะนะเข้ามาปลูก ต้นแรกก็น่าจะอยู่ที่สวนสุนันทา แก้วเจ้าจอมฮะ แต่ทุกวันนี้ก็มีการ ปลูกขยายไปทั่วนะ แต่ว่าก็หายากนะฮะหายากนะไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะฮะนะ เป็นไม้ที่ดอกเขาสวยงามมากเลย เนี่ยวันนี้ที่ถ่ายให้ชมเพราะว่าเห็นใบเขาสีเหลืองทองแบบสวยงามจริงฮะ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นสีทองหรอกแต่ว่าเวลาเรามองไกลๆนะ มอง ผ่านแบบ แสงแดดหรือว่ามอง ห่างๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองทองสวยงามจริงฮะ เดี๋ยวไปดูฮะดูเดี๋ยวน้าเล็กจะพามองดูมุมไกลๆนะ นี่ ก็ถือว่าเป็นไม้พุ่มนะขนาดที่ไม่สูงมากนะ ใบเขาจะดก พลูมากๆเลยแน่นลำต้นเลยฮะนะแน่นเป็นพุ่ม ใบไม่ร่วงนะฮะไม่ค่อยร่วง คือร่วงน้อยมาก ก็ถือว่าเป็นไม้ไม่ผลัดใบนั่นแหละฮะนะ เนี่ยดูสีก็จะเป็น สีเหลืองทองโอ้โห ดูสวยโดดเด่นมากๆเลย คือมันจะมี ประเภทว่า แปดใบหกใบอะไรอย่างเงี้ยนะ สมัย ก่อนเก่าก็จะเป็นสี่ใบ เนี่ยปกติใบของเขาจะเป็นแบบนี้ฮะเนี่ย สีเขียวๆแบบนี้ แต่ช่วงนี้ไม่รู้ว่า ไปโดนอะไรมาฮะทำไมมันสีมันสวยอย่างนี้ฮะเนี่ย โอ้โหโดดเด่นจริงๆเลย เนี่ยใครที่ปลูกไว้ หน้าบ้านนะ หน้าสวนนี่โอ้โหถือว่าเด็ดเลยฮะนะ ก็เป็นไม้ที่สามารถขยายพันธุ์ได้โดยวิธีการ ตอนกิ่งนะ การ เพาะเมล็ดนะ ซึ่ง ฤดูกาลที่ออกเมล็ดก็ มีคนสั่งนะน้าเล็กก็เคยเก็บส่งอยู่ แต่ก็ยัง จองไว้ล่วงหน้าด้วยนะ <laughs> เมล็ดเนี่ย ผมดูฮะไม้เขามันสวยจริงๆฮะเนี่ย ดูฮะ เหมือนสีทองทั้งต้นเลยฮะ น่าปลูกจริงๆ อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูดอกกัน ว่ามันยังพอมีดอกให้ชมอยู่ ดอกของเขาก็จะตอนนี้เริ่มโรยแล้วฮะนะเนี่ยติดฝักแล้วนะเริ่มโรยไปแล้ว แต่ก็ยังดียังพอได้เห็นบ้างนะ ประมาณสัก ห้ากลีบนะ ใครอยากดูดอกสวยๆก็ย้อนกลับไปดูได้ฮะน้าเล็กเคยถ่ายลงแล้วนะนะ เนี่ยออกสีม่วงๆนะตอนนี้มันเริ่มโรยก็ เลยสีจางนิดหนึ่ง นี่แหละ เนี่ยถ้าเกิดว่า ใบมันจะเป็นต้นนี้จะไม่ค่อยออกสี เหลืองทองมาก เหมือนต้นอื่นนะนะ ดูต้นอื่นใช่ สีทองสวยจริงๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ